แจ็ค
ครับพ่อ
จริงหรือไม่ ที่คุณ ชอบไปเที่ยวนวดกระใส หรือว่านวดกระปู แถวแจ้งวัฒนะครับ
เดี๋ยว
แป๊บนึงแจ็ค
เครื่องกูดับไปแล้ว
อันนี้อาจจะช็อกไปแล้วจริงหรือไม่ครับ
อืมผมว่าไม่นะครับเพราะว่า มันเป็นมุกในรายการนะครับเวลาไปออกรายการแล้ว
อ่ะผมผมให้คุณแก้ตัวก่อนเป็นมุกในรายการแล้วไงต่อ
คุณให้เกียรติ
ไอ้แจ็คจะทะลุประหลอดอยู่แล้ว
คุณถามผมคุณถามผมคุณก็ฟังผมตอบดิคุณอย่าหาไว้ที่ผมตื่นเต้นเมื่อกี้คืออาจจะเป็นเพราะว่าผมวิ่งหนีเลยแบบว่าชีพจรมันเลยขึ้นนะครับโทษ โทษทีครับผมเป็นคนตื่นเต้นง่ายอยู่แล้ว ผมเรียนการแสดงมานะครับไม่มีอะไร ผมกล้ายืนยันผมไม่เคยไปครับเพราะผมรู้สึกว่าที่นั่น มันไม่เหมาะกับผมผมออกกำลังกายผมมีความสุขดีอยู่แล้ว
พี่ป๋อง มันบอกว่ามันไม่เคยไปพี่
สาบานไหมมึงไม่เคยไป เอาล่าสุดเลยไหม
ผมฟ้องเลยนะคุณพูดดีออกสื่อนะ
ผมไม่กลัวผมพูดความจริงความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
เออเออ
ล่าสุดเราไปถ่ายรายการฟุตบอลกัน พอเสร็จงานปุ๊บผมเหนื่อยผมอยากกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวไปอยู่กับลูกกับเมียที่ผมรัก
แป๊บนึงมึงมาใส่นี่ด้วย ใส่นี่ก่อน ลองดูดิลองดูดิ
แต่คุณชวนผมกับน้องคนหนึ่ง
ใจเย็น ฟังพี่ป๋องก่อน
คุณชวนผมกับน้องคนหนึ่งแต่ผมผมไม่ไปคุณก็พยายามขยันยอผมให้ไปผมบอกไม่ไปพอผมบอกไม่ไปปุ๊บคุณบอกคุณจะไปจริงใช่ไหม
จริงหรือไม่ที่พี่ป๋องพูด
มึงก็จริงไปเถอะ
จริงเพื่ออะไรอ่ะบ้าเปล่า
จริงป่ะเนี่ยพี่แท็กพูดเรื่องจริงป่ะเนี่ยมันเคยไปไหมเนี่ยเที่ยวแจ้งวัฒนะเป็นมุก
ไม่ อะไร มันเป็นมุกมันเป็นมุกไม่อุ่นอุ่นคืออุ่นก็จะแบบเหมือนเหมือนพี่หม่ำเงี้ยโดนแซวเรื่องเชียงรายนะมุก
อันนั้นจริง
เอาเหรอ